นักเรียนไทยมุสลิมหมดความสงบพุทธศาสนิกชนหมดกล่าวตามข้าพเจ้าสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตัวรักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยอันตราย ด้วยกันหมดทั้งสิ้นเถิด
ชาติไทยให้แผ่นดินถิ่นกำเนิด ศาสนาก่อเกิดความดีงามในจิตใจ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมที่ยิ่งใหญ่ ธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย นักเรียนทุกคนเตรียมตัวเคารพธงชาติ
นักเรียนไทยมุสลิมทั้งหมดอยู่ในความสงบพุทธศาสนิกชนทั้งหมดพนมมือ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ขอให้นักเรียนไทยพุทธทุกคนอยู่ในความสงบ มุสลิมทุกคนยกมือดุอา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิศเราะห์ลีศดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี อามีน
คำปฏิญาณของลูกเสือสำรองขอให้พี่น้องจงแสดงพระหัตถ์และกล่าวตามข้าพเจ้าด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน ลดมือลงคติพจน์ของลูกเสือสำรอง ทำดีที่สุด คติพจน์ของลูกเสือทั่วไป เสียชีพอย่าเสียสัตย์
ขอนักเรียนทุกคนกล่าวพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรตามข้าพเจ้า เด็กต้องเรียนความรู้ อบรมความดี ฝึกหัดวินัยให้มีความพร้อม แต่เยาว์วัย จึงจะมีความสุขความเจริญ ได้ทั้งในวันนี้ และวันข้างหน้า
ขอให้นักเรียนทุกคนกล่าวคำปฏิญาณโรงเรียนสุจริตตามข้าพเจ้า หนึ่ง เราจะร่วมกันป้องกัน และต่อต้านการทุจริต ทุกรูปแบบ สอง เราจะปลูกฝังค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียน และชุมชน สาม เราจะสร้างเครือข่าย ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียน และชุมชน ให้เป็นรูปธรรม และมีความยั่งยืน
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันและสภานักเรียนมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆนักเรียนเพียงหนึ่งเรื่องคือ เรื่องการตัดเล็บ ขอให้นักเรียนทุกคนตัดเล็บให้เรียบร้อยกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใต้ร่มพิกุลใต้ร่มใบบุญนิรันดร์การ ม่วงขาวเบิกบานเราเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวสมานเถิดนักเรื่องรักศักดิ์ศรีความดีสร้างมีมานาน หากจากไปอยู่หนแห่งใดไกลห่างจะอยู่ในหรือไทยไม่จางไม่มีแรมรางรักสามัคคีจะอยู่ในหรือไทยไม่จางไม่มีแรมรางรักสามัคคี ร่มพิกุลยังทุกภาพติดตรังเตือนฤดีรายรอบขอบเขตนี้ซึ่งตรึงชีวิตติดตาเตือนใจ พิกุลละมุนรื่นรมชื่นชมครั้งเคยชิดไกล บ้านโกโลกเรานี้ที่รวมรวมใจกลิ่นพิกุลไม่มีเลือนไปหอมในหรือไทยเรานิรันดร์การกลิ่นพิกุลไม่มีเลือนไปหอมในหรือไทยเรานิรันดร์การ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้บริหาร ท่านผู้ปกครอง คณะครู โรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลก รวมถึงนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้รายการพบกันยามเช้า เราพบกันในวันอังคารที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พิธีกรประจำวันก็จะเป็นครูประจำสายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ คุณครูชื่อคุณครูณัฐวรรณเพชรนิน หรือเด็กๆจะเรียกว่าเป็นครูจุ๊กก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ที่จะรับฟังรายการที่จะนำเสนอให้เด็กๆได้รู้ในวันนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนั่งตัวตรง เตรียมจดเคเบิลให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับเรื่องแรกที่ครูจุ๊กจะแจ้งให้เด็กๆได้รับทราบกันในวันนี้ก็คือ รายการเมนูอาหารกลางวันที่เด็กๆรอคอยนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะได้รับประทานอาหารอะไรบ้าง เด็กๆรับชมรับฟังกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เด็กๆจะได้รับประทานนะคะ เป็นผัดผักไส้กรอกค่ะ ผัดผักไส้กรอก และไก่ต้มขมิ้นค่ะ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เราจะรับประทานร่วมกันกับข้าวสวยนะคะ ผัดผักไส้กรอก และไก่ต้มขมิ้นค่ะ สำหรับผลไม้วันนี้ค่ะ เราจะได้รับประทานแตงโมค่ะ ผลไม้คือแตงโมนะคะ นี่คือรายการอาหารที่เด็กๆจะได้รับประทานในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นรายการอาหารที่มีสารอาหารครบห้าหมู่ และเหมือนเดิมในทุกๆครั้งค่ะ เวลารับประทานอาหารเที่ยง เราจะรับประทานด้วยความเรียบร้อย ไม่คุย ไม่หก แล้วก็ไม่เหลือนะคะ เด็กๆก็ให้รักษามารยาทในการรับประทานอาหารด้วยค่ะ สำหรับเรื่องที่หนึ่งก็ได้ผ่านไปแล้วค่ะ เรื่องที่สองค่ะ ที่ครูจุ๊กอยากจะประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนทุกคนได้รับรู้ร่วมกันก็คือ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนค่ะ คุณครูทุกคนเวลามา เอ่อพูดให้นักเรียนฟังคุณครูก็จะพูดว่าวันนี้เข้าสู่ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้ว เด็กๆช่วงเช้าเนี่ยอากาศแจ่มใสเลยค่ะ แต่พอตอนเย็นก็เริ่มมีการตั้งเค้าของเมฆฝนทำให้มีฝนตกบ้าง มีลมพายุกันโชกแรงบ้าง ดังนั้นคุณครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ย ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เตรียมอุปกรณ์กันฝนมาให้เรียบร้อยนะคะอยากให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์กันฝนให้เรียบร้อยค่ะ เรื่องที่สามค่ะ ที่ครูจุ๊กอยากจะฝากให้เด็กๆได้ทราบกันก็คือช่วงนี้มีโรคระบาดที่มาพร้อมกับฝนหลายโรคเลยค่ะ มีโรคสำคัญที่เราจะต้องระวังเพราะว่าสามารถติดต่อได้ง่ายมากเลยก็คือโรคมือเท้าปากนะคะ เด็กๆเอ่อเวลารับประทานอาหารก็ต้องล้างมือให้เรียบร้อย แล้วก็เราก็จะไม่ใช้ช้อนส้อมหรือว่าแก้วน้ำร่วมกับผู้อื่นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคนี้ค่ะ และโรคมือเท้าปากเนี่ยเป็นโรคที่ สามารถทำให้เราเกิดอาการเจ็บป่วยได้หลายอย่างเลยค่ะ ดังนั้นเด็กๆก็ต้องดูแลความสะอาดของมือก่อนรับประทานอาหารก็ เอ่อทำความสะอาดมือให้เรียบร้อย แล้วก็เราจะไม่รับประทานอาหารหรือว่าดื่มน้ำร่วมกับผู้อื่นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคค่ะ ค่ะ วันนี้ครูจุ๊กฝากเด็กๆสามเรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องอาหารกลางวันวันนี้ค่ะ เรื่องที่สองคือเรื่องการเตรียมอุปกรณ์กันฝนนะคะ และเรื่องที่สามคือการป้องกันตนเองจากการแพร่ระบาดของโรคมือเท้าปากค่ะ ค่ะ หลังจบรายการพบกันยามเช้าวันนี้แล้ว เด็กๆอย่าเพิ่งปิดทีวีนะคะ ครูจุ๊กมีรายการพิเศษที่จะมาแนะนำบุคลากรใหม่ให้เด็กๆได้รู้จักกันค่ะ เดี๋ยวเราต่อกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับรายการที่จะแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักบุคลากรใหม่รวมถึงท่านผู้บริหารท่านผู้ปกครอง แล้วก็คณะครูโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกในวันนี้ค่ะ โรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกก็มีบุคลากรใหม่ที่มาปฏิบัติงานร่วมกัน ในโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกอีกหนึ่งท่านนะคะ อยากจะให้คุณครูได้มาแนะนำตัวว่าคุณครูชื่ออะไรและเป็นคุณครูที่เป็นครูพี่เลี้ยงชั้นอนุบาลไหน คุณครูพร้อมที่จะแนะนำตัวแล้วค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาพบกับคุณครูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อนางสาวอนัญญายอดแก้ว ชื่อเล่นชื่อคุณครูใบบัวค่ะ ประจำชั้นเป็นครูพี่เลี้ยงประจำชั้นอยู่อนุบาลหนึ่งทับสองห้องครูดาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับบุคลากรใหม่ของเรานะคะ ก็จะเป็นครูพี่เลี้ยงอนุบาลค่ะ ซึ่งคุณครูชื่อคุณครูใบบัวค่ะ จะประจำชั้นอยู่อนุบาลหนึ่งทับสองค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เมื่อเจอคุณครูอย่าลืมมารยาทในการเอ่อมารยาทที่ดีของนักเรียนค่ะ ยิ้มไหว้ทักทายกล่าวคำว่าสวัสดีกับคุณครูด้วยนะคะสำหรับรายการพบกันยามเช้าและรายการพิเศษในวันนี้จากฝ่ายบริหารงานบุคคลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แต่เด็กๆอย่าเพิ่งปิดทีวีนะคะ เรายังมี อ๋อ โอเคค่ะ สำหรับรายการพบกันยามเช้าและรายการพิเศษของกลุ่มบริหารงานบุคคลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขกับการเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ